ประกาศผล Mr. Smart Thailand Advance 2 คนแรกของประเทศไทยและเป็น 2 คนแรกของโลกคือ มาร์ค อัศวิน อินอนง มงกุฎเจนเมน และไชย ไชยา ยากรุง มงกุฎเจนทีน หล่อเด่นแซบจนฟาดที่ 1 มาครองในรอบตัดสินการประกวด ที่เรียกได้ว่าจบไปแล้วอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะ Space Plus RCA กรุงเทพค่ะ โดยคุณน็อตกิตรินได้เปิดใจถึงงานในวันนี้ว่าทุกคนเต็มที่และทุ่มกันสุดตัว ซึ่งตัวเองก็ทุ่มเทเกินร้อยและแฮปปี้กับงานในวันนี้ ได้หนุ่มหล่อตรงตามบริบทของเวที โดยปีหน้าหนุ่มหล่อทั่วไทยเตรียมตัวให้พร้อม เราจะมาแน่แบบยิ่งใหญ่ให้เปรี้ยงกว่าเดิมกับเวที Mr. Smart Thailand Advance 2024 ติดตามข่าวสารการประกวดได้ที่ Facebook Fanpage Mr. Smart Thailand
สวัสดีครับผมมาร์คอัศวสินอินอนงค์นะครับเป็น The Winner ของวันนี้ครับผม
สวัสดีครับผมคินธเนศเกตเพชรครับเป็น รองอันดับหนึ่งครับผม
สวัสดีครับผมภูเขานะครับ รองชนะเลิศอันดับ2ครับ
สวัสดีครับ ผมป๊อปอายณฐาภพนะครับ เป็นรองชนะเลิศอันดับ 4 ครับผมเอ้ยอันดับ 3 ครับ
สวัสดีครับก้องล่าก้องเลิศล่านะครับ เป็นรองชนะเลิศอันดับ 4 Gen Men ครับผม
ก็รู้สึกดีใจครับผมเพราะว่าตอนประกวดเรารู้สึกว่าแค่ทำให้เต็มที่อะครับรู้สึกยังไงก็พูดออกไปแบบนั้นก็คือแบบไม่ได้คิดว่าจะต้องชนะหรือว่าอะไรครับผมเพราะว่าทุกคนก็เป็นเพื่อนเราหมดนะครับก็เต็มที่อย่างเดียวเลยครับ
ครับสำหรับผมก็ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าใจเราตรงกันตรงที่ว่าคำถามว่าใครจะจับมือกับใครเพราะว่าเราเลือกกันสองคนพอดีแล้วมันตรงจังหวะนะ
เขามีอยู่ในใจอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่พี่
ผมก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับไม่คิดว่าจะเป็นตัวเองที่ได้ แล้วก็ตอนนี้อยากโทรหาแม่ครับ แต่บอกแม่ว่าได้รางวัลแล้ว
สำหรับผมก็รู้สึกโล่งครับ เพราะว่าเวลาก่อนจะปล่อยพวกเราเหมือนกดดันตัวเองแล้วก็แบบตั้งใจมากๆ พอทำอะไรทุกอย่างเสร็จหมดแล้วตอนนี้มันก็แบบเหมือนโล่งไปแล้วแล้วก็สบายมากแล้วครับขอบคุณครับ
สำหรับผมก็ดีใจมากครับผมก็การประกวดจบแล้ว ผมก็ได้ขึ้นมาทำอะไรที่ไม่เคยทำได้เป็นตัวแทนของคนในแบบผมได้ทำอะไรในแบบนี้ก็ดีใจมากครับ แล้วก็วันนี้พวกเราสำเร็จแล้วครับ ได้เป็นครอบครัวมิสเตอร์สมาร์ทเหมือนกันทุกคนเลยนะครับผมดีใจแทนทุกตำแหน่งด้วยนะครับ
ก็เต็มที่ครับแล้วแต่ผู้ใหญ่จะเมตตาเราเลยครับผม <laughs> ไปได้หมดครับผม <laughs> ได้หมดเลยครับร้องเต้นก็ได้ครับเมื่อก่อนก็เป็นแดนเซอร์ครับผมแล้วก็เคยอยู่ลงเหมือนแบบเป็นละครเวทีอย่างเงี้ยครับ ก็เคยครับ วันนี้อยากอยู่แบบเบื้องหน้าบ้างนะครับถ้าผู้ใหญ่ใจดีก็ยินดีครับผม <laughs> ก็อยากขอบคุณ เวทีครับผมที่เปิดโอกาสให้ จริงๆผมรู้สึกว่าก่อนหน้านี้เหมือนผมจะ หมดโอกาสไปแล้วอะครับ แล้ว พวกเราเป็นเจนเมนเนาะ
ใช่ครับเป็นเจนที่อายุเยอะ
มัน มันรู้สึกว่า เราจะมีโอกาสไหมที่จะแบบได้มาทำอะไรแบบนี้อีก มันก็เหมือนเป็นแรงผลักดัน ผมอยากเป็นแรงผลักดันให้คนอื่นนะครับ ที่คิดว่า เอ้ย เราไม่มีโอกาสแล้ว ถ้าปีหน้าเปิดลองมาดูนะครับ มันจุดประกายอะไรอะไรเราหลายอย่าง แล้วก็มันได้เติมเต็มให้เรา มันได้มิตรภาพ มันได้ประสบการณ์ที่ดี นอกจากรางวัลที่เราได้ครับ ก็ ขอบคุณครับ อยากให้ทุกคน ติดตามพวกเราต่อไป
ครับก็ สำหรับใครนะครับที่ยังมีไฟในการประกวด หรือว่ากำลังตามหาความฝันนะครับเวทีมิสเตอร์สมาร์ทของเรานะครับไม่มีขีดจำกัดครับเราเปิดรับทุกโอกาส ทุกความหลากหลายนะครับมาสมัครกันเยอะๆนะครับในซีซั่น2ครับ
ครับผมก็ จริงๆก็เพื่อนๆพูดน่าจะหมดแล้วเนาะ <laughs> แล้วก็จริงๆก็ขอบคุณสำหรับทุกโอกาสที่ได้มานะครับขอบคุณ สำหรับที่เปิดโอกาสให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนได้มาสมัครครับ
สำหรับผมนะครับผมขอเป็นตัวแทนเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคน ไม่ว่าจะเป็นช่างหน้าช่างผมทีมงานช่างไฟทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็สำหรับผมนะครับ ขอบคุณด้อมนะครับ ที่คอยสนับสนุนผม แล้วก็คนหนึ่งที่ผมอยากจะขอบคุณมากเลยก็คือ แฟนผมครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังแล้วก็เป็นคนที่วางเกมวางแผนให้ผมทุกอย่าง ขอบคุณครับ
สำหรับตัวผมเลยจริงๆ ก็อยากขอบคุณแม่น็อตแล้วก็อยากขอบคุณเวทีนะครับที่กล้าเปิดโอกาสให้คนอย่างพวกเรานะครับ ได้เข้ามาประกวดนะครับ เวทีนี้มันไม่ได้เอากฎเกณฑ์ด้านอายุเงื่อนไขทางสังคมอาชีพเชื้อชาติ เข้ามาเป็นเกณฑ์ในการตัดสินการประกวดนะครับ ก็ดีใจมากครับที่มีเวทีแบบนี้ขึ้นมานะครับ เป็นเวทีที่อีกหนึ่งเวทีที่มีคุณภาพมากนะครับ อยากจะขอบคุณทุกคนเลยนะครับ อยากจะขอบคุณทีมของผมด้วยนะครับ ที่ช่วยกันทุกเรื่องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนเลยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามพวกเราฝากเอ็นดูบ้านสมาร์ทของพวกเราด้วยนะครับ
ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទสวัสดีครับผมไชยา ยาครูนะครับ MI 11ครับผม The Winner Mr. Smart Thailand Advance 2023 ครับ
ผมสวัสดีครับ MRS 01รองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ
ผม MS 12ครับหมีภูรองชนะเลิศอันดับ2ครับ
ผม MRS 06เพชรพิพัฒน์ครับ
ผม MS 04แม็กซ์สลันครับผม
วันนี้นะครับ จะบอกว่าดีใจนะครับผมดีใจไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้นะครับ แต่ว่าทุกคนคือเก่งมากๆนะฮะทั้งทุกคนเลยทั้ง 24 คนจะบอกว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็ทุกคนคือครอบครัวในวันนี้ ถึงแม้เรามีผู้ชนะเพียงแค่คนเดียวในทีมจีนเออ Gen Me Gen T กับ Gen Men นะครับผมแต่ว่าเรายังรักกันทุกคนคือครอบครัวส่วนความรู้สึกของผมวันนี้ก็คือดีใจแล้วก็ ถือว่าเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตที่สุดในชีวิตนะครับผมแล้วก็หวังว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งที่เปลี่ยนชีวิตของผมตลอดไปขอบคุณครับมีความพร้อมครับผมก็คือ ทำสุดทุกๆแคมเปญทำทุกแคมเปญเหมือนวันสุดท้ายนะครับผมแล้วก็เราก็มีความหล่อที่ออกแบบได้นะครับด้วยการคิดดีทำดีและพูดดีนะฮะแล้วก็พร้อมทำงานสุดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ ความฝันของผมอยากเป็นนักแสดงครับผมอยากถ่ายซีรีส์นักแสดงนะฮะอยากจะไปเรียนเพิ่มเติมนะครับผมส่วนเรื่อง หลังจากรับตำแหน่ง The Winner ในวันนี้นะครับ ผมจะ ทำตามที่ผม speech 30 วิเลยนะครับว่าคือผมมาที่นี่นะครับผม นอกจากที่ผมได้รับมิตรภาพที่ดีๆจากเพื่อน ผมยังมีความฝันอีกความฝันหนึ่ง นั่นก็คืออยากจะจัดการประกวดเวที Mr. Smart Thailand ที่กัมพูชา เพราะผมมาจากประเทศกัมพูชาครับ คือความฝันนะฮะความฝันอยากจัดเวทีนะครับผมแล้วก็หลังจากนี้อยากจะเรียนรู้ในการจัดการประกวด แล้วก็อยากจะไปต่อยอดในการจัดประกวด เพราะว่าเห็นว่าการจัดประกวดของ Mr. Smart Thailand เนี่ยเปิดโอกาสให้ทุกๆเพศ ทุกๆรุ่นนะครับผมทุกคนสามารถเป็น smart ได้ในแบบของตัวเอง ดังนั้นมันเป็นเวทีที่มีคุณภาพมากๆ ผมอยากให้ที่กัมพูชามีแบบนี้บ้างครับ ตอนนี้ ต้องบอกตรงๆนะครับว่ายังไม่ได้เปิดมากเท่าไหร่เนาะยังน้อยอยู่ แต่ว่าก็ยังมีอยู่นะครับ แต่ว่าอยากให้มันเปิดกว้างมากกว่านี้ แล้วก็เป็นที่ยอมรับของสังคมจริงๆครับជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំបានយកជ័យជំនះនៅក្នុងទឹកដីប្រទេសថៃដែលជា The Winner Mr. Smart Thailand ខ្ញុំនឹងយកមុខមាត់ប្រទេសជាតិយើងហើយនឹងឈ្មោះប្រទេសជាតិយើងឲ្យមានតែភាពរុងរឿងហើយនិងភាពជោគជ័យហើយមួយវិញទៀតចង់អរគុណទៅដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលតែងតែផ្ដល់ជាកម្លាំងចិត្តដល់ខ្ញុំមិនថាជាគ្រួសារបងប្អូនដែលគាត់មកថ្ងៃនេះមិត្តភ័ក្តិទាំងអស់គ្នាអរគុណខ្លាំងមែនទែនដែលគាត់ផ្ដល់ជាកម្លាំងចិត្តដល់ខ្ញុំទោះជាមិនបានមកឬមកក្តីខ្ញុំក៏សប្បាយចិត្តขอบคุณมากทุกคน แล้วก็อยากจะบอกขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนเลยนะครับที่ให้กำลังใจนะครับผมไม่ว่ามาหรือไม่มาแต่ว่ากำลังใจทุกคนส่งมามันเกินคาด แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้ทำวันนี้ให้เต็มที่ที่สุด แล้วก็ได้ชนะ
ที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มวันประกวดก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากครับที่ให้กำลังใจผมที่ ให้กำลังใจผมจนถึงวันสุดท้ายจริงๆ แล้วก็อยากจะขอบคุณคนที่อยู่ข้างๆแล้วผู้ดูแลทุกคนที่ผลักดันผมให้ผมมาถึงวันนี้ได้ครับ ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับวันนี้เกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีทุกคนครับ
ครับผมก็อยากจะขอบคุณนะครับ ทั้งทีมงานมิสเตอร์สมาร์ททั้งทีมงานฮอลเพย์นะครับอยากจะขอบคุณที่คอย support ดูแลทุกอย่างนะครับ คือ มีความสุขมากๆครับที่ได้ตำแหน่ง อาจจะไม่ใช่ที่หนึ่งแต่ทุกคนคือเพื่อนกันจริงๆครับ
ครับขอบคุณแฟนๆครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนเพื่อนทุกคนที่อยู่ในทีม Mr. Smart Thailand ครับแล้วก็ขอขอบคุณตัวเองที่พาตัวเองมาจนถึงวันนี้ได้ขอบคุณจริงๆครับ
ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณทุก กำลังใจ แล้วก็คนที่คอย support ทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลัง ขอบคุณกรรมการทุกๆท่านครับ และขอบคุณเพื่อนๆด้วยครับ ขอบคุณครับ